ที่พูดเนี่ยอยากจะโยงกับประสบการณ์ของประเทศเนเธอร์แลนด์ด้วยนะคะเนื่องจากว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ค่อนข้างก้าวหน้ามากนะคะในการให้สิทธิความหลากหลายทางเพศนะคะทีนี้เนี่ยในประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะคะ ถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์ของเขาเลยเนี่ยนะคะในช่วงศตวรรษที่สิบแปดนะก็หลายร้อยปีมาแล้วเนี่ยนะคะคนที่เป็นคนรักเพศเดียวกันเนี่ยถูกมองว่าละเมิดกฎหมายอาญาแล้วก็ถูกลงโทษบางคนถึงขั้นถูกประหารชีวิตนะคะแต่จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยค่ะปี สองพันสิบเอ็ด เนาะก็ใช้เวลาหลายร้อยปีมากแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีการเเคลื่อนไหวค่ะอย่างชัดเจนในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะคะมันประกอบด้วยบริบททางสังคมวัฒนธรรมหลายๆอย่างแล้วการเคลื่อนไหวทางสังคมเหล่านี้แหละนะคะถูกนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในเชิงกฎหมายนะคะเพราะว่ากฎหมายเนี่ยสัมพันธ์กับวิธีคิดของคนในสังคมอยู่แล้วด้วยนะคะ ในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ เป็นต้นไปเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องครอบครัวในสังคมดัตช์เยอะด้วยนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้มองว่าครอบครัวเนี่ยต้องประกอบด้วยหญิงกับชายเท่านั้นซึ่งอันนี้เนี่ยมันโยงมากับในสังคมไทยเพราะว่าสำหรับตัวดิฉันเองคิดว่าพอเรามองเรื่องความหลากหลายทางเพศแล้วอาจต้องโยงเรื่องความหลากหลายของครอบครัวด้วยนะคะโดยเฉพาะในกฎหมายไทยนี่คือจะมองแค่ว่าคนที่จะจดทะเบียนสมรสกันได้นะคะหรือว่าสร้างครอบครัวได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยจะต้องเป็นผู้หญิงและผู้ชายนะคะพอมองแค่นี้เนี่ยจบแล้วนะคะแต่ในสำหรับสังคมเนเธอร์แลนด์เนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะคะครอบครัวเดี่ยวที่ประกอบด้วยสามีภรรยาเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่บรรทัดฐานหลักของสังคมอีกต่อไปแล้วนะคะเกิดมีครอบครัวแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะหญิงกับชายไม่จดทะเบียนสมรสกันก็อยู่ด้วยกันนะคะหรือว่ามีแม้กระทั่งว่าเป็นคู่สมรสเกย์เลสเบี้ยนอยู่ด้วยกันนะคะแล้วนอกจากนี้นะคะยังมีการเคลื่อนไหวของกลุ่ม gay movement นะคะซึ่งเขาออกมาเรียกร้องเยอะมากนะคะแล้วเขาก็มีการตีพิมพ์วารสารนะคะเพื่อเผยแพร่ข้อมูลต่างๆนะคะให้กับกลุ่มที่เป็นคนหลากหลายทางเพศแล้วก็ให้กับคนกลุ่มกว้างๆด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยนะคะอำนาจในของศาสนาคริสต์ก็เริ่มเสื่อมลงเหล่านี้แหละเป็นปัจจัยที่นำไปสู่การผลักดันแล้วก็ขับเคลื่อนนะคะกฎหมายที่เกี่ยวกับสิทธิความหลากหลายทางเพศนะคะสำหรับในประเทศเนเธอร์แลนด์ก็อาจจะแบบให้เป็นตัวอย่างของสังคมเราแต่ว่าอาจจะไม่สามารถหยิบมาใช้ได้แบบทีเดียวเลยนะเนื่องจากว่าสภาพบริบททางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมก็แตกต่างกันเพียงแต่อยากจะเล่าให้ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยโยงมากับประเทศไทยเรานะคะอันแรกเลยนะคะก็คือว่า นะคะเขาออกกฎหมายนะคะต่อต้านการเลือกปฏิบัตินะคะในการจ้างงานนะคะเพราะฉะนั้นคุ้มครองนะคะกลุ่มที่มีสิทธิความหลากหลายทางเพศนะคะใครที่ถูกเลือกปฏิบัติในเรื่องการจ้างงานก็สามารถฟ้องร้องได้นะคะแล้วก็ให้สิทธินะคะของกลุ่มที่หลากหลายทางเพศในการเข้าถึงสวัสดิการแล้วก็สินค้าต่างๆนะคะเช่นเรื่องของการทำประกันเรื่องอะไรด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะในปี สองพันหนึ่ง นะคะเขาได้ผ่านกฎหมายนะคะให้ คนรักเพศเดียวกันสามารถจดทะเบียนสมรสกันได้ แล้วก็ได้สิทธินะคะ เหมือนกับหญิงชายที่จดทะเบียนสมรสกันนะคะ เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็คือจะมาโยงกับเรื่องของประกันเรื่องการเบิกสิทธิในการรักษาพยาบาลด้วยใช่ไหมคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ กลุ่มที่เป็นคนรักเพศเดียวกันสามารถที่จะรับบุตรบุญธรรมมาเลี้ยงก็ได้ หรือว่าในกลุ่มของเลสเบี้ยนนะคะก็สามารถจะขอเป็นแบบ sperm donation แล้วก็ผสมเด็กหลอดแก้วค่ะแล้วก็สามารถที่จะให้กำเนิดแล้วก็สร้างครอบครัวมีลูกของตัวเองได้ด้วยนะคะ แล้วก็กลุ่มที่เป็น transgender นะคะ คือกลุ่มที่แปลงเพศแล้วเนี่ยก็สามารถจะเปลี่ยนคำนำหน้าของตัวเองได้ด้วยนะคะ แต่ว่ากฎหมายก็จะหลากหลายกันไปในแต่ละประเทศนะคะ เช่นอย่างถ้าเป็นสเปนเนี่ยก็บอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องแปลงเพศแล้วนะ ถึงคุณเป็น transgender แล้วคุณเข้ารับการแบบว่า treatment จากหมอค่ะ อย่างน้อยที่สุด สอง ปี คุณสามารถที่จะขอเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อได้นะคะ แต่ว่าทำโดยเราต้องเป็นฝ่ายยื่นขอไปอยู่ดีๆเขาไม่ได้มาให้เราเปลี่ยนทุกคน คือเราต้องทำเรื่องขอไป แล้วเขาก็จะเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อในเอกสารทางราชการให้เราตามที่เราขอไปนะคะ แล้วก็อีกเอ่อ อีกอันหนึ่งที่น่าสนที่น่าสนใจคือว่าเขาไม่ได้คุ้มครองเฉพาะพลเมืองของเขาอย่างเดียว เขายังคุ้มครองคนย้ายถิ่นที่มีความหลากหลายทางเพศด้วย เพราะมันมีกรณีเกิดขึ้นในปี สองพันหก นะคะ ที่คนอิหร่านที่เป็นคนอพยพย้ายถิ่นอยู่เนเธอร์แลนด์เนี่ยอยู่ได้ หก เดือน แล้วทีนี้เนี่ยรัฐบาลเขาจะส่งกลับหมายถึงรัฐบาลเนเธอร์แลนด์เนี่ยจะส่งผู้อพยพย้ายถิ่นนะคะกลับไปที่ประเทศอิหร่านนะผู้อพยพเหล่านี้ก็บอกว่ากลุ่มหนึ่งนะคะที่เป็น ชายรักชายหญิงรักหญิงบอกว่าอย่าส่งฉันกลับเลยถ้าฉันกลับไปฉันจะต้องโดนกฎหมายมุสลิมลงโทษฉันถึงขั้นแบบประหารชีวิตหรืออะไรนี้ก็มีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอฉันอยู่ต่อต่อเถอะนะคะรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ไม่ยอมนะคะเกิดขบวนการขึ้นมาเรียกร้องนะคะไม่ใช่แค่กลุ่ม gay movement อย่างเดียวนะคนทั่วไปก็ลุกขึ้นมาเรียกร้องว่ามันละเมิดสิทธินะเพราะฉะนั้นสุดท้ายรัฐบาลดัชเองเนี่ยต้องเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนการตัดสินใจก็คือยอมให้ผู้อพยพย้ายถิ่นเหล่านี้เนี่ยอยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์ได้ต่อไปนะคะทีนี้เนี่ยในการเรียกร้องของเขาเนี่ยนะคะไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกลุ่มที่หลากหลายทางเพศอย่างเดียวเท่านั้นมันมีหลายๆเรื่องนะคะเช่นโสเภณีก็ถูกกฎหมายนะคะอูทานาเซียแม้กระทั่งคนแก่ที่ป่วยเป็นโรคระยะสุดท้ายอยากจะเสียชีวิตก็มีสิทธิ์นะคะมันมันเกิดขึ้นหลายๆเรื่องแต่สำหรับทีนี้เนี่ยถ้าโยงมาที่สังคมไทยเนี่ยดิฉันมองว่า กฎหมายอย่างเดียวเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นคือมีกฎหมายรับรองสิทธิเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นแต่ยังไม่เพียงพอนะคะที่สำคัญเนี่ยมันต้องเปลี่ยนวิธีคิดทัศนคติของคนในสังคมก่อนอย่างในสังคมดัชเนี่ยที่เขาขับเคลื่อนได้เนี่ยกว่าจะร่างมาเป็นกฎหมายเนี่ยมันต้องเปลี่ยนวิธีคิดทัศนคตินะคะแล้วก็มีพรรคการเมืองด้วยคือพรรคฝ่ายซ้ายที่เป็นคนคอยให้การสนับสนุนในการร่างกฎหมายและแม้กระทั่งนักการเมืองเองสสเป็นเกย์ด้วยนะคะแล้วก็ร่างกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวกับตัวเองที่เกี่ยวกับกลุ่มที่เป็นหลากหลายทางเพศนะคะทีนี้ย้อนกลับมามองในสังคมไทยเนี่ยค่ะดิฉันคิดว่าต้องมีการเปลี่ยนทัศนคติให้เกิดการยอมรับมากขึ้นนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะมองว่าในการให้การศึกษาเนี่ยโอเคดึงคนที่มีกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศมาเข้ารับการแบบศึกษา training ให้รู้สิทธิของตัวเองนะให้รู้เกี่ยวเรื่องสุขภาพแต่ดิฉันคิดว่าไม่เพียงพอค่ะมันยังไม่มีการที่ดึงคนรอบข้างอ่ะมาเข้าคอร์ส training เลยอย่างในประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะคะในกองทัพเนี่ยนะคะหรือในโรงพยาบาลเนี่ยนะคะเขาจะมีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเลยว่าถ้าคุณเนี่ยต้องให้บริการกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยคุณต้องปฏิบัติกับเขาอย่างไรนะคะมีการฝึกอบรมซึ่งดิฉันคิดว่าอยากเห็นตรงนี้ในเมืองไทยเหมือนกันนะคะอาจจะยังมีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะหรือว่าแม้กระทั่งอาจารย์ในมหาวิทยาลัยนะคะเจ้าหน้าที่ข้าราชการหรือว่าเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลเนี่ยนะทำยังไงที่จะเสริมสร้างความเข้าใจของเขาแล้วก็ยอมรับนะคะความหลากหลายทางเพศนะคะแล้วก็ สามารถที่จะให้บริการเขาหรือว่ายอมรับเขานะคะเพราะว่ามันก็จะมีบางกรณีที่บอกว่านักศึกษาที่แปลงเพศแล้วแต่เวลามาสอบคุณก็ต้องใส่ชุดนักศึกษาผู้ชายอย่างเงี้ยถ้าอาจารย์บางคนเข้มงวดมากก็ไม่ยอมอย่างเงี้ยนะคะทำยังไงที่เราจะเปลี่ยนทัศนคติของคนรอบข้างด้วยนะคะอันนี้เป็นอันแรกนะคะแล้วก็อันที่สองเนี่ยคิดว่าการเคลื่อนไหวนะคะก็สำคัญแล้วก็ควรจะต้องขยายแนวร่วมด้วยเพราะว่าอย่างในประสบการณ์เนเธอร์แลนด์จะเห็นได้ว่าเวลาที่เขาออกมาเรียกร้องไม่ใช่กลุ่มเกย์ gay movement เท่านั้นนะคนทั่วไปคือเขามีการทำโพลศึกษาเขาพบว่าคนเนเธอร์แลนด์ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่มีความคิดว่าคนที่มีสิทธิความหลากหลายทางเพศเป็นคนปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เขา live life ของเขาไปได้อย่างมีสิทธิเสรีภาพนะคะอันนี้คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะในสังคมของเขาถามว่ามันมีการต่อต้านขัดแย้งในสังคมดัชไหมมีค่ะเป็นกลุ่มคริสเตียนนะคะแล้วก็กลุ่มศาสนาคริสต์แล้วก็กลุ่มพวกหัวดั้งเดิมค่ะมันมีการแม้กระทั่งว่าเหมือนที่วิทยากรสองท่านพูดนะคะถึงขั้นทำลายร่างกายนะคะแต่ว่าถ้าเรามีกลุ่มคนกลุ่มใหญ่อะค่ะเป็นแนวร่วมกับเราแล้วเนี่ยโอกาสที่เราเรียกร้องแล้วเสียงของเราจะดังและก็ได้รับการได้ยินเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะคะก็สำหรับตัวเองในครั้งนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวท่านไหนมีอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะถามได้เพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ ฟังอาจารย์ดรปณิธีแล้วก็รู้สึกมีความหวังขึ้นมาหน่อยนึงไหมฮะ?